ภาและอดีตเลขาธิการศูนย์
พี่น้องครับผมต้องขอโทษนะครับเมื่อวาน
อำนวยการบริหารจังหวัด
เลือกข่าวมาเล่า
ชายแดนภาคใต้มีข่าวมาบอกดำเนินการโดยประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
พี่น้องครับผมต้องขอโทษนะครับเมื่อวานเลือกข่าวมาเล่านะครับเราขาดไป1วันนะครับโดยที่ผมมีภารกิจสำคัญนะครับก็วันนี้ก็เริ่มใหม่นะครับก็ต้องทั้งขอโทษทั้งก็ขอบคุณชื่นใจนะครับที่พี่น้องเราพอขาดไปก็มีการสอบถามไต่ถามกันมานะครับ ครับวันนี้เราเริ่มด้วยข่าวที่เป็นข่าวเมื่อวันที่16ที่ผ่านมาครับโดยท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านสนั่นสนธิเมืองนะครับได้รับการมอบหมายจากท่านผู้ว่ากะเมาะนะครับของจังหวัดปัตตานีให้เป็นประธานในการนำคณะสงฆ์นะครับและบรรดาพุทธศาสนิกชนแต่งชุดขาวมาร่วมในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ไปบรรจุอยู่ที่อำเภอหนองจิกนะครับแต่ก็ขบวนก็มาเดินไปรอบเมืองจังหวัดปัตตานีรอบเมืองเทศบาลปัตตานีนี่นะครับเพื่อจะให้บรรดาพุทธศาสนิกชนที่อยู่สองฟากถนนได้มีโอกาสสักการะนะครับซึ่งก็เป็นภาพที่สวยงามเผยแพร่ไปทั่วทั้งประเทศนะครับซึ่งมันก็ขัด ได้รายเห็นถึงบรรยากาศที่บ้านเมือง3จังหวัดวันนี้ก็มีในเรื่องของความสับสนเรื่องของความหวาดกลัวนะครับแต่พอเห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นก็เป็นความชื่นใจเป็นความอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งทีเดียวก็ต้องขอชื่นชมจังหวัดปัตตานีนะครับ ครับข่าวแรกวันนี้อยากจะพูดถึงทีมฟุตบอลเยาวชนปัตตานีครับซึ่งเป็นตัวแทนของเขต9เนี่ยนะครับมาแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดชลบุรีซึ่งเขาจัดเป็นครั้งที่40นะครับซึ่งวันนี้ผลการแข่งขันก็เราแพ้จังหวัดราชบุรีไป 2-1 นะครับทีมเยาวชนชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ มีคุณเอ๋ปัญญาเทพเฉลิมเป็นผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็มีโค้ช คุณไก่นะครับชาญณรงค์ศรีสงครามนะครับเป็นโค้ชนะครับผมก็ได้มีโอกาสคุยกันทั้งสองท่านนะครับแล้ววันนี้ก็ได้ให้ขวัญกำลังใจถึงแม้ทีมก็ให้เงินไปสำหรับการละศีลอดร่วมกันนะครับเขาก็บอกว่าโค้ชเองก็บอกว่านักกีฬาเนี่ยสู้ได้แน่นอนนะครับแต่เนื่องจากว่าอยู่ในภาวะของรอมฎอนนะครับส่วนหนึ่งก็ถือศีลอดอยู่ทำให้ครึ่งทีมในครึ่งหลังนี่นะครับเป็นตะคริวนะครับวิ่งไม่ไหวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็นึกถึงว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนักกีฬาเรานะครับผมในฐานะคนในวงการกีฬาก็ได้นำเสนอเรื่องนี้ต่อกกท.แล้วนะครับว่าอยากจะให้สับลีกในช่วงของรอมฎอนกับการแข่งขันในระดับประเทศนี่นะครับก็ได้รับคำตอบว่าโปรแกรมต่างๆนี่เขามีการจัด กำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับเลื่อนได้ก็ไม่เกินสัปดาห์2สัปดาห์นะครับซึ่งคราวที่แล้วนี่กีฬาเยาวชนครั้งที่39ที่ราชบุรีเนี่ยก็ตรงกับรอมฎอนในช่วงต้นรอมฎอน นะครับคราวนี้ก็เป็นช่วงปลายรอมฎอนนะครับก็คงจะต้องมีการปรับไปนะครับก็อย่างกรณีของกีฬาบัญจทิรัตน์ของผมเนี่ยนะครับก็แข่งกันในวันที่26นะครับเราก็พยายามล่นโปรแกรมมาให้แข่งขันชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับให้ได้เหรียญกันเรียบร้อยเนี่ยให้เสร็จภายในก่อนวันตรุษอีดิลฟิตรีก่อนวันที่1วันที่2นะครับอันนี้ก็เราก็ปรับโปรแกรมด้วยความเห็นใจกันนะครับคราวนี้ส่วนหนึ่ง ก็วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับที่จังหวัดชลบุรีก็เป็นเจ้าภาพเสร็จจากเยาวชนที่เราเรียกว่าฉลามเยาวชนเกมเนี่ยนะครับสำหรับเยาวชนแล้วเนี่ยในช่วงกลางเดือนเขาก็จะมีกีฬาข้าวหลามเกมนะครับเป็นกีฬาอาวุโส 20-26 เมษายนนี่นะครับเป็นกีฬาของผู้อาวุโสนะครับก็แข่งกันที่นี่เหมือนกันนะครับก็ทำให้บรรยากาศในยามนี้ของจังหวัดชลบุรีนะครับคึกคักอย่างมากทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสทองของบรรดาคนชลบุรีนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจากที่มันต้องมีคนมีนักท่องเที่ยวก็มีทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็มีนักกีฬามีกองเชียร์ทำให้บรรยากาศบ้านเมืองคึกคักซึ่งก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าในพื้นที่3จังหวัดเรานี่เราเคยนำเสนอนะครับสำหรับกีฬาแข่งขันในระดับประเทศเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าถูกปรับตกไปทุกครั้งเลยนะครับว่าเป็นเพราะว่าอะไรนี่พี่น้องเราก็คงนึกออกนะครับ เขาก็นักกีฬาก็ไม่กล้ามาแข่งบ้านเรานะครับกองเชียร์ก็ไม่กล้ามานะครับก็เลยทำให้เราเสียโอกาสไปนะครับเพราะงั้นผมคิดว่าถึงเวลาที่พี่น้องเราจะต้องมาทบทวนกันช่วยกันนะครับทำอย่างไรให้บ้านเมืองเราเนี่ยน่าอยู่คนกล้ามาเที่ยวนักกีฬาก็กล้ามาแข่งขันกีฬานะครับช่วยกันนะครับลองดูว่าเราจะทำได้เมื่อทำได้เนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสนี้เราก็คงจะได้มีโอกาสจัดการแข่งขันในระดับประเทศต่อไปนะครับ